สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐฏิกานต์ ทองเกษม ครูจากโรงเรียนรัตนบุรี วันนี้นะคะจะนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาชีววิทยาเพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ด้วยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานค่ะ ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอนะคะ การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เน้นการพัฒนาคนให้มีทั้งความรู้ ทักษะกระบวนการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต การเสาะแสวงหาความรู้ การคิดหาคำตอบ การให้เหตุผลของคำตอบ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในการอยู่ร่วมกับสังคมและชุมชนค่ะ การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ จึงเป็นเรื่องที่ว่าด้วยการส่งเสริมศักยภาพที่แท้จริงในการเรียน และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า สามารถดำรงชีพในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ การเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อได้รับผลกระทบจากความรู้ทางวิทยาศาสตร์ การกระจายตัวของข้อมูลข่าวสาร มีการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจัยทางด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ ทำให้วิธีการเรียนรู้ของนักเรียนแตกต่างไปจากศตวรรษที่ผ่านมาค่ะ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงาน เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้า และลงมือปฏิบัติด้วยตนเองตามความสามารถ ความถนัดและความสนใจ โดยอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือกระบวนการอื่นใดที่ใช้ในการศึกษาหาคำตอบในเรื่องนั้นๆค่ะ ดังนั้นในการจัดการเรียนรู้แบบใช้โครงงาน ผู้สอนได้จัดกิจกรรม สี่ ขั้นตอน ได้แก่ขั้นตอนเสนอ ขั้นวางแผน ขั้นปฏิบัติ และขั้นประเมินผลให้กับผู้เรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และนำไปสู่การแข่งขันทั้งในและนอกสถานศึกษาต่อไปค่ะ สำหรับจุดประสงค์ในการดำเนินการนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาชีววิทยาเพิ่มเติม ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเทียบเกณฑ์ร้อยละ เจ็ดสิบหก ค่ะ ข้อที่สอง เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นที่หนึ่งก็คือขั้นนำเสนอนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยเป็นขั้นที่ผู้เรียนได้ศึกษาร่วมกันเพื่อที่จะกำหนดสถานการณ์ขึ้นมาค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นวางแผน เป็นขั้นที่ผู้เรียนร่วมกันระดมความคิด อภิปรายเพื่อให้ได้แนวปฏิบัติค่ะ ขั้นที่สาม ขั้นปฏิบัติ เป็นขั้นที่ปฏิบัติจากกิจกรรม เพื่อที่จะเขียนสรุปรายงานผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการค่ะ และขั้นที่สี่ ขั้นประเมินผล เป็นขั้นการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ ก็เป็นภาพการจัดกิจกรรมนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานค่ะ สำหรับผลการดำเนินการนะคะ หลังจากที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานไปแล้วนะคะ ก็พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสี่ นะคะ มีผลสัมฤทธิ์ อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ นะคะ เมื่อเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็พบว่าผลสัมฤทธิ์ มีการเพิ่มขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ นอกจากผลสัมฤทธิ์จะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ผู้เรียนเนี่ยยังสามารถที่จะสร้างสรรค์ชิ้นงาน ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงานค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้เรียนเนี่ยยังสามารถที่จะนำความรู้ทักษะกระบวนการไปต่อยอดในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ